สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก ผ่านการประชุมสุดยอดทรัมป์ปูตินนะครับนะที่阿拉สก้ามา 2 เดือนกว่านะฮะยังไม่เห็นวี่แววนะการพูดคุยสันติภาพยูเครนเนี่ยนะเป็น โลเป็นพายเลยนะ ก็มีแต่คำคุยของทรัมป์นะแต่ในสมรภูมิรบจริงเนี่ยหนักหนาสาหัสกว่าเดิมนะครับเหตุเพราะว่าเงื่อนไขในการตกลงพูดคุยเจรจาของทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไม่มาบรรจบกันนะครับนั่นคือเส้นแดงรัสเซียยังคงต้องการยูเครนนะครับวางความเป็นกลางไม่เข้าเป็นสมาชิกเนโต้และรัสเซียก็จะรับประกันความมั่นคงให้นะครับ แต่ยูเครนเนี่ยต้องการให้สหรัฐและยุโรปเนี่ยรับประกันความมั่นคงให้ขณะที่รัสเซียก็ห้ามนะไม่ให้พวกตะวันตกเนี่ยส่งทหารเข้าสู่ยูเครนนะครับ ดังนั้นการพูดคุยเจรจาสันติภาพเนี่ยจึงไม่บังเกิดวันนี้มาดูกัน นะว่าข่าวเนี่ยมีโอกาสการตกลงพูดคุยกันระหว่างทรัมป์ปูตินรอบที่ 2 ในยุโรปหรือไม่นะครับ ข่าวต่างประเทศนะครับก็รายงานว่าขณะที่ยุโรปนะเร่งเครื่องสำหรับการประชุมทรัมป์ปูตินการโจมตีสร้างความตะลึงงันนะครับแก่ชาตินี้ โดยการระเบิดนะครับที่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะเขย่ากรุงนะบูคาเรสต์นะครับมี3รายได้เสียชีวิตแล้วก็อย่างน้อยที่สุด13รายได้รับบาดเจ็บ ซึ่งการระเบิดที่ร้ายแรงนะครับฉีกทำลายผ่าน2ชั้นของตึกอาคาร8ชั้นนะครับในกรุงบูคาเรสต์ โดยการจัดส่งก๊าซนะครับถูกปิดตัวขณะบรรดาความหวาดกลัวนะครับถึงความปลอดภัยเพิ่มพูนมากขึ้นในเมืองหลวงของโรมาเนียแห่งนั้นนะครับซึ่งการระเบิดที่ร้ายแรงหนึ่งเนี่ยนะครับได้ฉีกทำลายนะผ่านตึกอาคารอพาร์ตเมนต์ของบูคาเรสต์แห่งหนึ่งนะครับในวันที่ 17 ตุลาคมและก็ประชาชน3รายได้ถูกสังหารและอย่างน้อย 13 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ ในการระเบิดนั้นนะครับ บนคาเรีย นะครับราโฮวีนะในส่วนที่ 5 ซึ่งบรรดาพาหนะฉุกเฉินต่างๆนะครับแล้วก็ทีมพยาบาลนะได้เคลื่อนย้ายนะภายหลัง2ชั้นนั้นนะครับได้ถูกทำลาย โดยบรรดา ผู้มีอำนาจรับผิดชอบนะครับได้ปิดการจัดส่งก๊าซในพื้นที่นั้น เพื่อที่จะป้องกันนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่ขยายตัวต่อไป ซึ่ง บรรดาเหยื่อในการระเบิดนั้นนะครับได้รับความทุกข์ทรมานนะหลายบาดแผลทางจิตใจนะครับแล้วก็การเผาไหม้ ได้รับการยืนยันนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีอีก1บล็อกนะของอพาร์ตเมนต์ได้ถูกทำลายขณะที่การระเบิดนั้นนะครับได้ทลายบรรดาผนังคอนกรีตต่างๆรัฐมนตรีนะครับว่าการดูแลกิจการภายในนะครับลาเอ็ดนะครับอาราฟัตนะครับได้อธิบายถึงการระเบิดนั้นว่าเป็นเรื่องอันตรายและการระเบิดนั้นนะครับได้มาขณะที่ยุโรปเนี่ยเร่งเกียร์ที่จะเป็นเจ้าภาพและหนึ่งการประชุมที่มีโอกาสความเป็นไปได้ของทรัมป์กับปูตินโดยโดนัลด์ทรัมป์และวลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้ถูกคาดการณ์ที่จะพบประชุมกันในกรุง บูดาเปสต์นะครับในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะหารือสงครามยูเครน ซึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นการประชุมเป็นครั้งที่2นะครับของ2ผู้นำนั้นในปี 2025 ภายหลังการประชุมสุดยอดนะครับที่阿拉สกาในเดือนสิงหาคมนะครับ มีใครไม่อยากให้เกิดนะการประชุมสันติภาพยูเครนในยุโรปหรือไม่นะเมื่อพบว่าเกิดการระเบิดนะครับอย่างรุนแรงขึ้นในมหานครเมืองหลวงของโรมาเนียนะครับ คือ กรุงบูคาเรสต์นะครับไม่ใช่กรุงบูดาเปสต์นะครับเมืองหลวงของฮังการีนะ เดี๋ยวอาจออกเสียงต้องระมัดระวังนิดนึง ซึ่งเหตุการณ์2อย่างนี้มันเกิดขึ้นนะหรือว่ากำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะทำให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยมองว่าขณะนี้ยุโรปเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยหรือไม่ และอาจจะส่งผลให้การประชุมของทรัมป์ปูตินเป็นครั้งที่2ใน กรุงบูดาเปสต์ของฮังการีนะครับเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดหรือไม่นะฮะเพราะว่ามันเป็นสัญญาณว่าขณะนี้ยุโรปเนี่ยอาจไม่ปลอดภัย และการพบประชุมของทรัมป์ปูตินในครั้งที่2เนี่ยก็อาจจะไม่ปลอดภัยด้วยหรือไม่ทรัมป์นะครับต้อง การโชว์ผลงานแล้วก็ นะครับบ่อยครั้งนะชอบพูดฝ่ายเดียวนะถึงความสำเร็จต่างๆที่อาจเกินจริงไปด้วยนะดังนั้นเวลาที่ดูข่าวต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะ นะ การให้สัมภาษณ์สดของทรัมป์กับบรรดาผู้สื่อข่าวเนี่ยจึงต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าบ่อยครั้งนะที่มันไม่เป็นไปตามที่ทรัมป์พูดนะครับมันมีเพียงส่วนน้อยที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นเรียกว่าครึ่งครึ่งแล้วกันนะครับคนละครึ่งนะ50-50 ในความน่าเชื่อถือเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการประชุมสุดยอดทรัมป์ปูตินครั้งที่2เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ และเกิดขึ้นที่ใด นะแต่ว่าตอนแรกบอกจะ ไปเกิดขึ้นที่นะเมืองหลวงของฮังการีนะครับชื่อว่ากรุงนะครับบูดาเปสต์นะครับแต่ที่ระเบิดเนี่ยมันคือกรุงบูคาเรสต์นะครับเป็นเมืองหลวงของโรมาเนียนะคนละที่กัน เพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นใกล้ๆกันนะว่าจะมีการประชุมสุดยอดระหว่างทรัมป์ปูตินก็ดันเกิดระเบิดขึ้นที่เมืองหลวงของโรมาเนียก่อนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันปลอดภัยหรือเปล่านะเป็นสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่านะครับติดตามต่อไปนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ